พอได้ไหม บ่ได้บ่
<laughs>
บ่ได้บ่
โอ้
เอ้ยอย่าดิ้น
<laughs> น่ากลัวมาก <laughs> อ่ะน้องไปดูไป ไปดู อันนี้ได้อยู่ใช่ไหม เออเออ อีกครั้งหนึ่งก็พอแล้วมั้ง
พอแล้วอ่ะ อยากเล่นแล้วอ่ะ
อืม
อยาก น้องอยาก
อยากเล่นแล้วอ่ะครั้งนี้ก็พอแล้ว
ครั้งนี้ก็พอแล้วได้ไหม
ได้
ว่า
ครับ
อยากเล่น
อยากเล่นน้องก็ต้องใส่ชูชีพ ให้แคนไปเอาชูชีพมา
เดี๋ยวไปเอาชูชีพ
ไม่เลยเอาได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวคิมโยนมาให้นะ
โอ้
โอ้ว้าวว้าว
โว้วรอบนี้ปลาดุกใหญ่ ระวังนะ ระวังนะ
ระวัง
ตอดนะ <laughs> ตอดนะ ไปไว้ใกล้หำไหม
พอใกล้กู
เดี๋ยวมันจะกัด
อุ๊ย โอ้โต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 โอ้อุ๊ยอย่าเปิดอย่าเปิดถือมาอย่างนั้นเลยไม่ต้องหามอะไรหมูมันจะหลุดแล้วคุณอย่าหาแบบนั้นคุณปล่อยมือลง เออ ตอนนี้ค่อยเดินมาอย่างช้าๆนะคะ นี่เอามาตรงรูนี้ก่อน อืมอืมอืม
โคตรสูงอ่ะ
อย่าพึ่งนะแคนแคนพ่อดึง โอเค โยนมาเลย โยนฮึบโอ้ย อืดปลาดุกยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูมือฉันนะคะ เท่ากับฉัน
เดี๋ยวเอาไปก่อน
เออเฮ้ย
พ่ออยาก